สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับปีศาจในคราบนักบุญ ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ และเขามีสาวกอยู่ทั่วทุกมุมโลก รวมทั้งในประเทศไทยของเราด้วยนะครับ เขาคนนี้คือ Andreas Kalcker ผู้ซึ่งเป็นบิดาของ ซี ดี เอส Chlorine Dioxide Solution ยาที่ถูกอ้างว่าครอบจักรวาลรักษาได้ทุกโรค เขาเนี่ยคือใคร มาจากไหน มีความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้าง และเพราะเหตุใดเขาจึงมาอยู่ในจุดที่อยู่ได้ในปัจจุบันนี้ วันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อที่จะติดอาวุธให้กับทุกคนไม่ให้ไปหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คุณ Andreas Kalcker เนี่ยเขามีชื่อเต็มว่า Andreas Ludwig Kalcker นะครับ เป็นคนเยอรมัน เกิดที่ประเทศเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชีวิตของเขาเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็เป็นนักดนตรีครับ แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จนกระทั่งช่วงชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยได้เจอกับคุณ Jim Humble คุณ Jim Humble เนี่ยเขามีการตั้งนิกายโบสถ์เป็นของตัวเองนะครับ และคุณ Jim Humble เนี่ยเขาก็มีวิธีในการรักษาโรคแบบแปลกๆ หนึ่งในนั้นก็คือ เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ คือ Miracle Mineral Solution หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ซี ดี เอส นั่นเองนะครับ แต่ ซี ดี เอส เนี่ยเป็นชื่อที่คุณ Kalcker เนี่ยเขาเอามาตั้งของเขาเองนะครับ เขาก็ได้สูตรได้ทุกๆอย่างเนี่ยมาจากคุณ Jim Humble นะครับ ซึ่งคุณ Jim Humble เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เขารู้จักกับคุณ Jim Humble ทั้งคู่เนี่ยก็คุยถูกคอนะครับ มีการทำงานร่วมกันเยอะนะครับ แล้วก็คุณ Kalcker เนี่ยเขาก็ไปอยู่ในนิกายตัวนี้ด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เคยอยู่ในนิกายนั้น แต่ว่าเรามีรูปถ่ายเป็นหลักฐานว่าทั้งคู่เนี่ยเขาทำงานร่วมกันอยู่เป็นประจำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการทดลอง คลอรีนไดออกไซด์ solution กับตัวเอง เพราะว่าเขามีอาการปวดข้อ และเขาก็บอกว่า เอ้ย ข้อของเขาเนี่ยมันหายปวด จึงเป็นที่มาของการพยายามจะโปรโมทคลอรีนไดออกไซด์ในการรักษาโรคต่างๆนะครับ และเขาก็อ้างว่าคลอรีนไดออกไซด์ solution นั้นสามารถที่จะรักษาหลายโรคเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดันนะครับ โรคทางด้านจิตเวชต่างๆ โรคออทิสติก โรคโควิด สิบเก้า นะครับ และโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นั้น แน่นอนครับ ตอนนั้นโลกกำลังโกลาหล ใครก็ตามที่มาบอกวิธีรอดให้ทุกๆคนนะครับ ก็จะไม่มีสติอีกต่อไปแล้ว ฟังแล้วก็เชื่อเลยทันทีนะครับ เขาเนี่ยยังเปรียบได้กับเทวดาของกลุ่มที่เป็นคนไข้ที่เขามีโรคซึ่งรักษาไม่หาย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยหยิบยื่นความหวังมาให้ ในที่นี้ก็คือ ซี ดี เอส นะฮะ แต่มันเป็นยาพิษ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ เขาเนี่ยเปรียบเสมือนเทวดาเลยทีเดียว และที่สำคัญมันยิ่งไปกว่านั้นคือ เขาเนี่ยบอกว่า ซี ดี เอส เนี่ยมันเป็นของที่รักษาได้ทุกอย่างนะครับ ราคาถูก แต่หมอไม่ต้องการให้คุณรู้นะครับ แล้วก็บริษัทยาก็ไม่อยากจะให้คุณรู้ บริษัทยาก็จะต่อต้าน การแพทย์แผนปัจจุบันก็จะต่อต้าน เนื่องจากว่าเขาเหล่านั้นต้องการกำไรจากคนไข้นั่นเอง เขาจึงจ่ายยาที่มันไม่ได้ทำให้คุณหาย เพื่อที่จะเลี้ยงไข้คุณไว้ เพื่อที่จะทำกำไรกับคุณไปเรื่อยๆ เขาจ่ายวัคซีนเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการให้คุณป้องกันโรคได้ แต่ ซี ดี เอส สามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ยภาพจำของเขาในหมู่สาวกก็คือเขาเหมือนเป็นเทพเทวดาที่มีความกล้าหาญพอที่จะต่อสู้กับหมอทั้งโลก พยายามที่จะต่อสู้กับบริษัทยาหรือ Big Pharma ที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับ เพื่อประโยชน์ของคนไข้เหล่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเขาอยู่ในฐานะแบบนี้ เขาก็จะได้รับการปกป้องอย่างเหนียวแน่นขยันขันแข็งจากหมู่สาวกของเขา ใครมาแตะมาด่ามาว่าอะไรปุ๊บเนี่ย แค่เขาบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นพวก Big Pharma หรือบริษัทยา บริษัทวัคซีน เขาก็จะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ เพราะว่าสาวกเหล่านี้โดนล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าท่านยังไม่โดนล้างสมองนะครับ โชคดีของท่านแล้วนะครับ เพราะว่า Chlorine Dioxide Solution เนี่ยต้องบอกว่ามันคือ bleach หรือน้ำยาฟอกขาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปเราใช้ในการฆ่าเชื้อโรคในห้องน้ำ เอาไว้ล้างส้วม เอาไว้ล้างพื้นในห้องน้ำนะฮะ หรือถ้าเราใช้น้อยมากๆ เช่นเติมลงไปหยดน้อยๆเนี่ย เราใช้ฆ่าพวกเชื้อโรคในปรสิตต่างๆ ในน้ำธรรมชาติได้นะครับ ใช้ฆ่าได้แต่ต้องใส่เข้าไปน้อยมากๆนะฮะ ทีนี้ถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆ เหมือนที่หลายๆคนในกรณีที่เขาโปรโมท ซี ดี เอส ให้เรากินเนี่ย นั่นแหละครับที่จะเกิดปัญหากับร่างกายนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่ามันสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ คุณลองคิดดูน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย ถ้ามันเทเข้าไปในห้องน้ำมันฆ่าเชื้อโรคได้ไหมครับ ได้เชื้อโรคตาย แต่ถ้าเทเข้าไปในตัวคุณล่ะ คุณก็จะตายไปพร้อมเชื้อโรคนั่นแหละครับ ดังนั้นของพวกนี้มันกินเข้าไปไม่ได้ แต่บางคนบอกว่ากินเข้าไปแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย มันเริ่มเป็นไปแล้วครับ แต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเรากินเข้าไปเกิดความเข้มข้นสูงเนี่ย เราก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องได้ แล้วคุณรู้อะไรไหมครับ กลุ่มสาวก CDS ถ้ากินเข้าไปแล้วมีอาการแบบนั้นเขาจะบอกว่านั่นคือการขับพิษออกไปจากร่างกาย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มันคือการระคายเคืองอย่างรุนแรงของทางเดินอาหาร เพราะว่าพิษภัยของ CDS นั่นแหละครับ ถ้ามันดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงของคุณแตกได้ ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ ขึ้นไปที่สมองหรืออะไรพวกนี้ก็ทำให้มันเสียได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัวมันเองเนี่ยเป็นสารพิษเลยแหละที่กินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ และคุณรู้ไหมครับ คุณ Andreas Kalcker เนี่ยเขาบอกว่า chlorine dioxide solution นี่คือสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant แต่ถ้าใครเรียนเคมีมาแล้วยังพอมีสติหลงเหลืออยู่ ไม่ได้เชื่อไปกับเขาเนี่ยนะครับ ก็จะรู้เลยครับว่า chlorine dioxide solution คือสาร oxidizer ไม่ใช่สาร antioxidant ตรงกันข้ามกับที่คุณ Andreas Kalcker พูดเลยนะครับ มันคือสารที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ และอนุมูลอิสระที่เกิดเยอะขนาดนี้จะทำให้อวัยวะต่างๆของเราเนี่ยมันเสียไปทั้งหมดเลย ดังจะรู้ได้จากเคสต่างๆที่ผมเคยเอามาเล่าไว้ใน YouTube ของผม มันมีเคสที่เด็กกินเข้าไปแล้วปอดมันเสียเข้าไปทั้งอัน แล้วก็เสียชีวิตนะครับ แล้วเคสเนี่ยทำให้คุณ Andreas Kalcker โดนฟ้องด้วยนะครับ มีเคสที่คนกินเข้าไปแล้วลำไส้ทะลุนะฮะ เนี่ยแหละผมก็เคยเล่าตรงนี้ไปแล้ว ดังนั้นจะบอกเลยนะครับว่า chlorine dioxide solution เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กินไม่ได้นะครับ มันมีปัญหา ตัวมันเองมันเป็นน้ำยาสีเหลืองใสนะครับ แล้วคนก็จะเอามาบรรจุขวดแล้วก็เอาไปขายนะครับ เราจะเห็นได้ตาม TikTok นะครับ ตามกลุ่มปิดต่างๆนะครับ ตาม ไลน์ ตามอะไรเงี้ย มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ในกลุ่ม Facebook ก็มีเหมือนกันที่มีคนที่เอาพวกนี้ไปกินนะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอก็แนะนำว่าแจ้งทางอย.นะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่มันผิดกฎหมาย ในประเทศไทยก็มีคนที่กินไปแล้วก็เสียชีวิต ผมก็เคยเอาเคสมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรารู้ชัดๆว่าไอ้คลอรีนไดออกไซด์เนี่ยมันกินไม่ได้ มันมีปัญหา ทีนี้ผมอยากจะมาเล่าครับว่า Andreas Kalcker เนี่ยเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เออทำไม ขอเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณ Andreas Kalcker เขาอ้างว่าตัวเองเป็นก่อนนะครับ โดยเขาบอกว่าเนี่ยคือตัวเขานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรียนจบมาทางด้านของเศรษฐศาสตร์ economics นะครับ แล้วก็ได้ พี เอช ดี หรือปริญญาเอกในเรื่องของ alternative health biophysics นะครับ โดยเขาเรียนไอ้นี่เลยครับ Philosophy in Alternative Medicine and Natural Biophysics นะครับ เขาบอกว่าเขาจบด้านนี้มา แต่สิ่งที่เขาเรียนจบเนี่ยเขาจบจากที่นี่ครับ คือ Open University of Advanced Sciences มหาวิทยาลัยนี้นะครับผมไปขุดมาครับมัน ขายปริญญาครับ มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับโดยมหาวิทยาลัยนี้เนี่ย เขามีการตั้งเป็นบริษัทอยู่ที่ไมอามี่ที่อเมริกานะครับแต่ Headquarter ก็คือศูนย์ใหญ่ของเขาอยู่ที่สเปนบาร์เซโลนานะครับแล้วมันก็ไม่มีคณะด้วย ไม่มีคณะไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยคล้ายๆกับกรณีหนึ่งอะไรรู้ไหมครับ University of California ไงครับประมาณนั้นเลยนะ นั้น คนที่เขาเอา Andreas Kalcker มาเล่าให้ผมฟังมาอ้างนะครับตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเขาจะบอกว่าคนคนนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ Natural Biophysics เลยนะ แล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยคือคนที่เชี่ยวชาญในด้านของ Electromolecular Medicine ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันสักอย่างผมหาแล้วก็ไม่มีนะครับส่วนที่สิ่งที่เขาพูดว่าเป็น Natural Biophysics ที่เขาเรียนมานี่นะครับก็มาจากมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้รับรองอะไรทั้งสิ้นปริญญาเนี่ยก็คือสามารถซื้อเองได้ดังนั้นแล้วดูจากตรงนี้เขาไม่มีอะไรที่เรียนเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อยแต่ตัวเขาเองเนี่ยเวลาถ่ายรูปมานะครับเขาจะชอบถ่ายกับห้องแลบให้ข้างหลังมันดูมีเรื่องเอ่อเรื่องราวอะไรหน่อยนะครับเช่นมีอุปกรณ์ในการทำแลบต่างๆเป็นการทำให้คนเนี่ยเชื่อได้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ของจริงซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับเขายังไปเอาปริญญาเพิ่งได้มานี่สดๆร้อนๆเนี่ยครับเขาลงไว้ใน Facebook ของเขาในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองโดยเขาได้นี่เลย Doctor Honoris Causa นะครับคือ Diploma in Ethics and Values นะครับ นะ ตัวนี้เป็นจากมหาวิทยาลัยซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูแล้วกันนะครับแต่ แต่ มหาวิทยาลัยนี้ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็จะรู้เลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ย คุณสามารถส่งชื่อไป แล้วก็จ่ายตังค์แล้วคุณก็ได้มันมาคุณไม่ต้องเรียนอะไรเลยนะครับมันได้มาฟรีๆแต่เขาก็เอามาประดับเพราะว่าเขาได้ใบประกาศอันหนึ่งมีเหรียญทองมีถุงมือเอามาครบเซตเลยนะครับจากมหาวิทยาลัยที่นี่นะครับดังนั้นเท่าที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีตรงไหนเลยที่เขาเรียนจบทางวิทยาศาสตร์มาจริงๆเรื่องของเศรษฐศาสตร์ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาเรียนอะไรมาจากเศรษฐศาสตร์นะครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานตรงไหน แต่ที่มีหลักฐานมีอยู่อย่างเดียวครับคือเขาเคยเป็นนักดนตรีเป็นนักแต่งเพลงครับสามารถค้นหาเพลงของเขาได้นะในอินเทอร์เน็ต แต่เขาไม่ประสบผลสำเร็จในการเป็นนักแต่งเพลงครับ ไม่ประสบผลสำเร็จเลย นะฮะจนกระทั่งเขามาเข้ากับคุณ Jim Humble ทำ CDS นี่แหละที่เขาถึงเริ่มประสบผลสำเร็จขึ้นมานะครับอันนี้คือภูมิหลังของเขานะครับ ที่ที่เขาทำออกมาทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัว Andreas Kalcker เนี่ยเขาสถาปนาวัน CDS โลกด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับเขาบอกว่าวันที่ สิบหก มีนาคมของทุกปีเนี่ยคือเป็นวันที่ CDS เนี่ยมันจะโด่งดังไปทั่วโลกเขาก็จะจัดอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็มีปัญหาหลายอย่างนะ นั้นเราดูตรงนี้ เรื่องของ สิ่งที่เขาเป็นพื้นฐานการศึกษาความเชี่ยวชาญเนี่ยไม่มีอะไรเป็นวิทยาศาสตร์สักอย่าง แต่รูปเขาพยายามจะทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ และเขาไม่ได้ พูดถึงเรื่องของ CDS แค่อย่างเดียวนะ เขาพูดถึงเรื่องอื่นอีก อะไรที่เขาเป็นความเชื่อบ้าง เขาบอกว่านี่ คนอียิปต์ไม่ใช่คนที่สร้างพีระมิดนะครับ แล้วก็บอกว่า โลกของเราเนี่ยหรือในจักรวาลเรามันมี free energy นะครับ มีพลังงานลอยอยู่ เราสามารถดึงพลังงาน free energy นี้มาใช้ได้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าดึงมาได้ยังไงเหมือนกันนะครับ เขายังบอกอีกว่าเขาเชื่อในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และมนุษย์ต่างดาวนะครับ บอกอีกว่าสัญญาณ ห้าจี เนี่ยสามารถที่จะทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงได้ ซึ่งอันนี้ก็ไม่จริงนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ ของพวกนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ว่าผมไปอ่านมาจากไหนให้คุณสามารถไปดูได้ด้วยตัวเองที่ description เลยนะครับ เขาเนี่ยมีความเชื่อประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง เออเอางี้ดีกว่าไล่เป็นประเด็นเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เขาเนี่ยปัจจุบันอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก่อนหน้านั้นเขาไปมาหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก สเปน หรืออื่นๆนะ อาร์เจนตินานี่ก็เคยอยู่ ปัจจุบันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เรื่องราวอย่างนี้ครับ เขาเนี่ย ย้ายมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เท่าที่ผมพยายามหาข้อมูลทั้งหมดแล้ว คือเขาอยู่ที่นั่นแน่ๆปี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ เขาอยู่ที่นิวที่สวิตเซอร์แลนด์แน่ๆนะครับ แต่ว่าย้ายมาตรงนั้นเมื่อไหร่นี่หาไม่เจอจริงๆนะครับ ขอเริ่มเป็นไทม์ไลน์อย่างนี้ครับ ในปี สองพันสิบ นี่นะครับ ที่สเปนเนี่ยเขาห้ามใช้ CDS นะครับ ในการกินเข้าไป เขาให้ใช้ได้แค่อย่างเดียวคือในอุตสาหกรรมนะครับ แล้วตรงนี้นี่แหละ ที่ มันมีปัญหาสองอย่างนะครับ อย่างแรกคือมันผิดกฎหมายที่สเปนห้ามกิน และอย่างที่สองคือพวกที่เขาอ้างว่า เฮ้ย ทำไมประเทศไทยไม่ยอมให้ CDS มันถูกกฎหมาย ขณะที่สเปนที่ประเทศอื่นเนี่ยมันยังมีวางขายเลย ใช่ครับ มีวางขายแต่เพื่ออุตสาหกรรมเท่านั้นไม่ใช่เอามากินครับ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจในประเด็นเหล่านี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ ต่อมา ปี สองพันสิบ สเปนแบนห้ามใช้ CDS ในการกินนะ ปี สองพันสิบสอง ครับ คุณ Andreas Kalcker ไปขายไปโปรโมท CDS ที่สเปนที่มันผิดกฎหมายเลยโดนจับที่เมืองไอบิซา นะครับแต่ผมก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะตรงนั้นเขาปล่อยตัวกันยังไงแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ปล่อยตัวออกมาไม่รู้ว่ามีเบื้องหลังหรือมีอะไรอีกหรือเปล่าแต่เขาก็ปล่อยตัวออกมานะครับผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยคงไม่ใช่อะไรรุนแรงขนาดแบบยาเสพติดที่แบบต้องจับไว้นานๆนะครับ CDS มันไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่ามันก็อันตรายนะครับเขาคงคิดว่าเออมันไม่ได้เกิดอันตรายอะไรรุนแรงมากก็เลยน่าจะปล่อยตัวออกมานี่เป็นที่ผมคิดเองนะ หลังจากนั้นเขาก็ยังมีการโปรโมท CDS ไปเรื่อยๆ พอปี สองพันสิบแปด ครับ เอาอีกแล้วนะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยคือเขาก็ประเทศสเปนเหมือนเดิมเขาพยายามที่จะไปทำกิจกรรมโปรโมท CDS นะครับที่ หาดอันนึงชื่อว่า San Juan Beach นะครับ แล้วนี่เลย คือแพทยสภาที่นั่นนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้นี่มันผิดมันผิดต่อจริยธรรมแล้วมันยังผิดต่อคนไข้เพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันเป็นอันตรายกินเข้าไปไม่ได้พอเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยทางโรงแรมที่เขาจัดงานก็ cancel คุณ Kalcker ออกไปเฉยๆเลยนะครับแต่คุณ Kalcker ก็ไม่ยอมครับสู้กลับนะครับฟ้อง president นะครับของไอ้เนี่ย College of Physicians of Alicante ที่สเปนนะครับคือคุณมาเรียอิซาเบลโมยานะครับแต่ ฟ้องแล้วก็แพ้ครับ คือ ทางแพทยสภาของที่นั่นเนี่ย ก็เป็นฝ่ายถูกคุณ Andreas Kalcker เป็นฝ่ายผิดนะครับที่สเปนโดนไปสองเด้งแล้วนะครับ ระหว่างนี้เขาก็เริ่มเข้าสู่ยุคโควิด สิบเก้า แล้วนะช่วง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แถวนั้นเขาก็มีการแต่งหนังสือขึ้นมาชื่อว่า Bye Bye COVID นะครับโดยการใช้ CDS นะฮะแล้วก็มีหนังสือเรื่องอื่นเช่น Forbidden Health นะครับ ซึ่งเขาเขียน โปรโมทเรื่องของ CDS ว่าใช้ยังไงก็โดนถอดออกมาจาก ทางช่องทางออนไลน์ นะปี สองพันยี่สิบ นี่เลย ตอนแรกเนี่ยเขาจะถูกเชิญไปพูดที่ประเทศเปรูนะครับ เรื่อง CDS นี่แหละ แต่ หลังจากที่มีการพิจารณาเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับทางเปรูก็ cancel คุณ Kalcker นะครับ Kalcker เนี่ยเขาก็ด่ากลับเลยบอกว่าเนี่ย รัฐบาลเปรูนะครับกับพวกทางช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ย มาคอยกลั่นแกล้งเขานะครับแต่คุณ Kalcker ก็ไม่สามารถหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนเรื่องของ CDS ได้ดังนั้นคำร้องคำว่าของเขาเนี่ยจึงตกไปไม่มีคนสนใจนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่อาร์เจนตินาตรงนี้แหละที่มีเด็กคนหนึ่ง ดื่ม CDS เข้าไป เพราะว่าจะรักษาโควิด ปรากฏว่ามันลงปอดแล้วเสียชีวิต อันเนี้ยผมเคยเอามาเล่าไว้ใน YouTube ของผมแล้วนะครับ และจากกรณีนี้เอง รัฐบาลอาร์เจนตินาก็ฟ้องนะครับ ฟ้องคุณ Kalcker นี่แหละ นะครับ แต่ตอนนั้น Kalcker ก็นกรู้ครับ หนี หนีกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ คือปัจจุบันเนี่ยเขาไม่สามารถกลับไปที่อาร์เจนตินากับสเปนได้ เพราะว่า เขายังมีหมายจับอยู่ที่นั่นครับ ตอนนี้กลับไปไม่ได้อีกแล้วนะ แต่คงคงมีคนสงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมเขายังอยู่ดีที่สวิสล่ะ สองประเทศเนี้ยเขาไม่ได้ทำสัญญาขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนในกรณีของคุณ Kalcker ครับ นะเขาไม่ได้ให้ค่า แล้วเขาก็ไม่ให้เข้ามาในประเทศเขาด้วย คุณ Kalcker เข้ามาไม่ได้ เขาก็ไปอยู่เยียวๆข้างนอกประเทศเขานั่นแหละครับนะ เนี่ย อันนี้คือเป็นเหตุผลหลักๆนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะวิเคราะห์ตัวตนของ Kalcker เออ ตรงนี้สำคัญว่าทำไมถึงมีคนเชื่อนักหนา และทำไมเขาถึงทำมันต่อไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Kalcker เนี่ย ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิต จนกระทั่งมาเจอคลอรีนไดออกไซด์และเห็นว่ามันเป็นช่องทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมี ศักดิ์ศรีนะครับ มีค่าแล้วก็มีเงินอยู่ในมือเยอะ เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้มันดังขึ้นมานะครับ โดย ผมจะขอวิเคราะห์เรื่องหลักๆก่อนอันนึงนะ คือโอเคเรื่องอำนาจนะครับ อำนาจที่เขามีเนี่ยเขาตั้งเป็นนี่เลย ตัว Andreas Ludwig Kalcker Institute สถาบัน Andreas Kalcker เลยนะครับ เพื่อที่จะทำเรื่องของ CDS โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนวิธีการแต่งหนังสือการเอาคนต่างๆ มาเข้าร่วมมาพูดมาจัดสัมมนาอะไรเต็มไปหมด แล้วก็มีอยู่ในเว็บไซต์ Facebook ของ สี่ ประเทศนะครับ นั่นก็คือมีที่ ฝรั่งเศส อังกฤษ ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาดัชนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีคนติดตามอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น คน แล้วในกลุ่มคนไทยก็มีครับประมาณ สามพัน คนนะมี Instagram ซึ่งมีคนตามประมาณ สามพัน คนอีกนะครับ ดังนั้น รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่า สองหมื่น แถวๆนี้ที่เขามีผู้ติดตามนะครับ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย การที่ เป็นแนวทางของเขานะคือให้ความหวังกับผู้ป่วยทุกคน นะครับ หมอปกติเนี่ยจะไม่สามารถให้ความหวังลมๆแรงๆได้ เราจะพยายามพูดให้คนไข้เนี่ยเข้าใจถึงความเป็นจริง เพราะบางอย่างเนี่ยมันไม่หายมันก็ไม่หายจริงๆนะครับ เราก็ต้องพูดไปตามหลักฐานเหตุผลนะครับ แต่คุณ Kalcker เขาไม่ เขาบอกว่าคุณต้องหายเพราะว่า CDS ถ้าเกิดคุณกินเข้าไปแล้วไม่หายหรือตายเนี่ย รู้ไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไร หรือสาวกก็จะตอบว่าอะไร เขาจะตอบว่าคุณทำผิดโปรโตคอล คุณใช้มันผิดเอง คุณถึงไม่หาย คุณถึงเสียชีวิต แล้วคนที่กินเข้าไปอาการแย่ลง ถึงแม้ว่าจะทำตามโปรโตคอลแล้ว คนเหล่านี้บางคนก็เป็นไงครับ ออกมาทำได้แค่เรียกร้องสิทธิ แล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ CDS ว่ามันผิด แต่ก็จะโดนเสียงจากฝ่าย CDS เนี่ยกลบสมิดเลย ที่ประเทศไทยก็มีคนกินแล้วไม่ดีออกมาพูดเยอะแยะ ไม่มีใครสนใจนะครับ ถ้าไปคอมเมนต์ในกลุ่ม CDS คุณก็จะโดนบล็อกออกไปเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นธรรมดานะนั้นอันตรงเนี้ย Andreas Kalcker เขาใช้วิธีนี้ในการควบคุมฝูงชน ในการล้างสมอง เอาคนที่เห็นประโยชน์เนี่ยมาพูดให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกิดอันนึงเรียกว่า placebo effect หมายความว่าคุณได้ยินว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ทุกคนก็บอกว่ามันดีหมด เรากินเข้าไปเราต้องดีบ้างนะครับเนี่ยคือเราคิดไปเองว่ามันดี ซึ่งจริงไม่ได้ดี บางคนก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ แล้วไม่เพียงแค่นั้นครับ เขายังใช้เหตุผลว่าคนที่อยู่ตรงข้ามกับเขาเนี่ยเป็นพวกบริษัทยา บริษัทวัคซีน เป็นพวกหมอการค้า ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมาพูดที่ไม่ตรงกับเขาปุ๊บสาวกเขาทุกคนเลยจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าไอ้พวกเนี้ยการค้าพวกบริษัทวัคซีน บริษัทยานะครับทำให้คุณ Andreas Kalcker เนี่ยเขาสามารถควบคุมฝูงชนเหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับและแน่นอนครับพอควบคุมได้ปุ๊บตัวเองก็จะเป็นราชาอยู่ข้างบนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ใครบ้างครับไม่อยากได้อำนาจ ทุกคนก็อยากได้ทั้งนั้นนะครับ และ Andreas Kalcker ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ต่อมาเรื่องของสิ่งสำคัญแล้วครับตรงนี้ คือรายได้ รายได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเออทำไมเขาถึงดังมาได้เออมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เขาดังมาได้ นั่นคือช่วงที่โควิดระบาดนะครับ เพราะแน่นอนข้อมูลมั่วมันก็เลยทำให้เขามีโอกาสเติบโตขึ้นมาได้ ในฐานะคนที่พยายามหยิบยื่นวิธีในการรักษาโรคโควิดให้ทุกคนรู้ แล้วก็วิธีในการป้องกันนะครับ และมันก็ไปประจวบเหมาะกับช่วงที่มันมี opioid crisis ในอเมริกา หมายความว่าบริษัทยาเนี่ยเขาหรือ Purdue Pharma ที่ผมเคยเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยในคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับเฟนทานิลนะครับเขาเนี่ยโดนฟ้องเพราะว่าเขาอะทำยาพวกนี้ออกมาจ่ายนะครับ พวกยาออกซิโคโดนพวกนี้ออกมาจ่ายทำให้มีคนติดยาเป็นจำนวนมากนำไปสู่ fentanyl crisis นะครับหรือวิกฤตเฟนทานิลตรงนั้นบริษัทยาจ่ายกันเยอะทำให้คุณ Andreas Kalcker เขาปิ๊งไอเดียว่า เฮ้ยนี่ไง เห็นชัดๆว่าบริษัทยาต้องการกำไร มันไปโกหกบอกว่าไอยาตัวนี้มันกินแล้วมันไม่ติด ดังนั้นแปลว่าบริษัทยาเนี่ยไม่มีใครที่หวังดีกับคุณเลยแม้แต่คนเดียว คุณไม่ควรจะต้องเชื่อเขา เขาใช้ตรงนี้ในการโปรโมททำให้ทุกคนเนี่ยหันไปมองเขาเหมือนเป็นพระเจ้าเลยนะครับ และเขาก็บอกว่า เราในเมื่อเชื่อแผนปัจจุบันไม่ได้ เชื่อบริษัทยาไม่ได้ เชื่อหมอไม่ได้ ทุกคนจะต้องศึกษาด้วยตัวเอง และเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาด้วยตัวเอง และบอกว่าตัวเองเชี่ยวชาญทางด้าน Electromolecular Medicine และศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย และเขาก็บอกว่า ความรู้เนี่ยที่พวกนั้นไม่อยากจะให้คุณรู้มันเรียกว่า hidden knowledge นะครับ hidden knowledge เป็นสิ่งที่คน ไม่อยากให้คุณรู้ บริษัทยาไม่อยากให้คุณรู้ หมอไม่อยากให้คุณรู้ แต่ว่าถ้าคุณรู้ได้ คุณจะชนะ ทุกคนก็เลยเชื่อเขาหมดเลยครับ อ่ะสุดท้ายผมอยากจะเล่าเรื่องของรายได้ของเขา มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มอย่างนี้ก่อน นะ ตัว เอ แอล เค Institute หรือตัว Andreas Kalcker อ่า Andreas Ludwig Kalcker Institute เนี่ย เขามีการทำสัมมนาหลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่ผมไปดูมามีอิตาลี ออสเตรีย เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ปานามา เม็กซิโก เปอร์โตริโก คอสตาริกา นะครับ และคอร์สของเขาทุกครั้งที่เขาไปสัมมนาเนี่ย ราคาจะประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งก็คือประมาณ หกเจ็ดพัน บาท คุณคิดดูสิครับ นี่มีทุกปีนะ หลาย ๆ เดือนด้วย แล้วก็คนเข้าร่วมกี่คนล่ะครับ เป็นร้อย ทุกประเทศ แล้วเป็นยังไงครับ รวยขนาดไหน อ่า ใช่ไหมฮะ เยอะเลย มีการขายหนังสือ หนังสือของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะโดนเอาเอาออกจากช่องทางออนไลน์บางที่นะครับ บางที่ก็ยังมีอยู่นะครับ ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งขายได้เยอะเหมือนกันนะครับ มีการที่บริษัทบางที่เขาจ้างเขาไปพูดนะครับทำออนไลน์คอร์สต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ ก็ราคาประมาณสัก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นะฮะ แล้วผู้ติดตามเขามีกี่คนล่ะครับ เมื่อกี้หมื่นกว่า สองหมื่น ลองคูณร้อยเข้าไปสิครับ ก็ได้เยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มสงสัยเราเอาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของที่เขาเป็น member แล้วกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สมเอาคูณร้อยเข้าไปก็เยอะแล้วนะฮะ นี่ยังไม่นับเรื่องของ private consult ปรึกษาส่วนตัว เรื่องของการเขียนโปรโตคอลต่างๆ ในเรื่องของ CDS ที่เอาไปให้แก่บริษัทผู้ที่เขาขาย CDS หรือคนที่เขาขาย CDS นะ เพราะไอ้ของพวกนี้มันราคาแพง ดังนั้นโดยรวมๆแล้วนะครับ ถ้าเอาทุกอย่างมาบวกๆกันเข้าไปทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเขาได้หลายล้านบาท <laughs> ธรรมดาเลยได้ง่ายด้วยนะครับ ไม่ได้ได้มายากๆนะ เท่าที่เราดูตรงนี้ แล้วคุณคิดดูสิครับว่าคนแบบนี้ที่สามารถก้าวมาถึงตรงที่ตัวเองเป็นหัวหน้าของทั้งหมด มีคนนับหน้าถือตา มีคนเชื่ออย่างเต็มอกเต็มใจ แล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้เติมเต็มความหวังให้กับคนเหล่านั้น ที่สำคัญยังได้เงินเยอะขนาดนี้ เขาจะถอยทำไมล่ะครับ ไม่มีทางที่เขาจะถอย เขาก็จะต้อง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับการที่คนไทยที่เป็นเจ้าลัทธิพวกนี้เขาไม่ยอมถอย ยังไงเขาก็จะ ยืนยันในสิ่งที่เขาพูดนะครับ แล้วพอผมออกมาพูดว่า CDS มันอันตรายเป็นยังไงครับ ผมโดนถล่มเต็มไปเลยจากคนเหล่านี้นะฮะ แต่แน่นอนครับว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของสติ ถ้าเกิดคนไหนที่มีสติที่สมบูรณ์ทุกอย่างดี เรื่องพวกนี้ก็จะไม่ไปเชื่อ แต่รู้ไหมครับว่าเวลาที่เราสติอ่อนแอที่สุดมันคือเวลาไหน มันคือเวลาที่เรากำลังสิ้นหวังกำลังเจ็บป่วยครับ คนพวกนี้เขาจะอาศัยช่วงเวลานั้นแหละที่หยิบยื่นความหวัง ที่มันเป็นยาพิษให้กับคุณในตอนนั้น มันจะทำให้คุณแย่ลงนะครับ คุณเชื่อหรือไม่เชื่อผมอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือทั้งหมดที่ผมหามาเกี่ยวข้องกับคุณ Andreas Kalcker สำหรับผมเขาคือปีศาจตัวจริงที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ และถ้าเกิดคุณเผลอแม้แต่นิดเดียวคุณอาจจะโดนเขาหรือสาวกคนอื่นของเขาล้างสมองเอาได้ง่ายๆ และในประเทศไทยก็มีแล้วด้วย ถ้าใครเจอก็พยายามส่ง report ทั้งหมดแจ้งไปทาง อย.แล้วกันนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ให้ทุกคนสามารถที่จะไปดูได้ด้วยตัวเองว่าหลักฐานต่างๆ ผมเอามันมาจากไหนนะครับ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อกับทาง อย.ผมก็จะทิ้งไว้ในนั้นนะครับ ช่วยกันกำจัดสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยออกจากสังคมของประเทศไทยเรานะครับ อย่าให้มันมีอะไรมาทำร้ายประชาชนขนาดนั้น ผมเข้าใจนะครับว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าผมพูดไปทำไม ผมได้เงินอะไรจากตรงนี้ไหม บอกเลยครับว่าไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ บางคนบอกว่า CDS มันราคาถูกผสมเองก็ได้ เออ แต่ผสมเองก็มีปัญหาต่อร่างกายเหมือนกันครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับราคาหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปดูนะฮะ จะมีคนที่เขาขายขายจริงๆจังๆเลยแหละนะครับ หรือบางคนก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวส่งข้อความไปหลังไมค์ เดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่องราคานะครับ นั่นแหละครับ คุณระวังไว้ให้ดีนะฮะ คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของ Andreas Kalcker ผู้ซึ่งเป็นปีศาจอย่างแท้จริงครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีเบาะแสอะไรหรืออยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ